สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการถอดเบาะหลังของ เอ่อรถยนต์นะครับ Suzuki Celerio นะครับ ตัวเล็กนี้นะครับ ทำมันยังไง นะครับ นี่คือเบาะหลังนะครับ เวลาเปื้อนใช่ไหมครับ เราต้องถอดมาซักมาล้างทำความสะอาดนะครับเบาะนี้ถอดง่ายมากครับ มาดูกันนะครับว่าถอดยังไง นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ มันจะมีที่พับเบาะนะครับ คือตรงนี้นะครับ มีซ้ายขวานะครับเนี่ย นะครับ ให้เราดึงสองฝั่งนี้พร้อมๆกันนะครับ เพื่อพับเบาะนี่ไปข้างหน้านะครับ อ่านะครับทำให้ดู นะครับ เราดึงพร้อมๆกันนะครับ พับไปอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เมื่อพับเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีน็อตนะครับซ้ายขวาเหมือนกันตรงนี้นะครับ ตรงข้างๆประตูนี่แหละครับเห็นไหมครับน็อตตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ให้เราใช้นะครับประแจเบอร์สิบสี่นะครับนี่ ตัวนี้นะครับหมุนออก หมุนออกนะครับ หมุนก็ไม่ยากครับ หมุนอย่างนี้นะครับ ทั้งสองตัวแล้วก็ยกออกได้เลยนะครับ ง่ายมากนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันหมุนออกนะครับ นี่นะครับหมุนได้แล้ว นี่ง่ายๆนะครับถอดไม่ยากของรุ่นนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะถอดไปซักไปล้างทำความสะอาด ตากแดดฆ่าเชื้อได้สบายนะครับนี่น็อตได้แล้วครับสองตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกออกได้เลยนะครับ ยกออกได้เลยนะครับ เอาตัวนี้ออกนิดนึงนะครับมีล็อกอยู่นิดเดียว นี่ยกออกมาได้เลยนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนเบาะตัวนี้นะครับ เบาะนี้ก็ยกอย่างนี้ได้เลยนะครับยกอย่างนี้เลยทีนี้จะมีติดกันตัวนี้แล้วก็ออก ตัวนี้นะครับ ก็ยกไม้เลยเรียบร้อยนะครับ ง่ายมากนี่คือการถอดเบาะนะครับ ของ Suzuki Celerio ง่ายไหมครับนี่มันก็จะได้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ ล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ โล่งปัดกวาด นะครับ เวลาเอาเข้าประกอบก็ทำแบบเดียวกันตามขั้นตอนนะครับนี่ ง่ายมากครับ สวัสดีครับ